รู้ไหมครับ คนไทยเนี่ย มีโรคจิตเวช และสามอันดับของการที่คนไทยเป็นโรคจิตเวชเนี่ยเป็นสิ่งสัญญาณที่ต้องหมั่นตรวจสอบสุขภาพจิตของตัวเองไม่งั้นกระทบเกี่ยวกับเรื่องทั้งคนอยู่ด้วยสังคมและเศรษฐกิจนะครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย บางจาก รังสรรค์โลกยั่งยืนด้วยนวัตกรรมสีเขียว เอส ซี บี เอ็กซ์ กลุ่มบริษัทเทคโนโลยีทางการเงินชั้นนำระดับภูมิภาค
รู้ไหมครับ คนไทยเนี่ย มีโรคจิตเวช และสามอันดับของการที่คนไทยเป็นโรคจิตเวชเนี่ยเป็นสิ่งสัญญาณที่ต้องหมั่นตรวจสอบสุขภาพจิตของตัวเองไม่งั้นกระทบเกี่ยวกับเรื่องทั้งคนอยู่ด้วยสังคมและเศรษฐกิจนะครับ เรื่องนี้เป็นการเปิดเผยจากทางด้านของประธานเจ้าที่บริหารหรือว่า ซี อี โอ โรงพยาบาลเฉพาะทางด้านจิตเวช นะฮะ เรียกว่า Bangkok Mental Health Hospital นะครับหรือว่าเรียกว่า บี เอ็ม เอช เอช คุณหมอคนนี้มีชื่อว่าแพทย์หญิงปวีณาศรีมโนทิพย์แกเป็น ซี อี โอ ของโรงพยาบาลเฉพาะทางด้านจิตเวชนะครับคือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าเล่าสู่กันฟังนะฮะปัจจุบันนี้เราจะพบว่า จะไม่ด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่รู้แต่ผมเชื่อว่าทุกคนรู้ คือสภาพความเป็นอยู่ของคนไทยในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมเราพบเจอกับคนที่มีปัญหาทางจิตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและคนที่มีปัญหาทางจิตในประเทศไทยขณะนี้ปรากฏว่าอยู่ในกลุ่มก้อนที่ลงมาเป็นกลุ่มคนที่กำลังเป็นวัยตั้งตัวหรือ Generation Y นะฮะข้อมูลจาก ซี อี โอ ของโรงพยาบาลเฉพาะทางด้านจิตเวชปวีณาศรีมโนทิพย์แกบอกงี้ครับตอนนี้ช่วงอายุของผู้ป่วยคนไทยที่ต้องรักษาโรคจิตเวชเนี่ยนะฮะเฉลี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ทราบไหมฮะ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ ปี เหลือเชื่อครับ ถ้า ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ ปีเนี่ยเข้าข่ายเลยนะครับว่าเป็นกลุ่มคน Generation Y Generation Y มีชื่อเรียกอย่างว่า Millennium ตอนนี้กลายเป็นว่ากลุ่มคนตรงนี้น่ากังวลที่สุดเพราะอะไรฮะหนึ่งเป็นกลุ่มคนที่เรียกว่าวัยตั้งตัวถูกไหมฮะ สองเป็นกลุ่มคนที่เริ่มทำมาหากินหรือจะเป็นลูกจ้างอะไรก็แล้วแต่เริ่มมีประสบการณ์มาได้ประมาณ ห้าถึงหก ปี เป็นกลุ่มคนที่กำลังเป็นเครื่องจักรฟันเฟืองสำคัญของเศรษฐกิจในการที่จะ ทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จในชีวิตการงานหรือเป็นเจ้าเข้าเจ้าของธุรกิจ เป็นกลุ่มคนที่กำลังสร้าง ลงหลักปักฐานเกี่ยวกับธุรกิจส่วนตัวเองถ้าต้องการอยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกิจการเห็นไหมฮะ และกลุ่มคนตรงนี้ถ้าจะเทียบกันจริงๆเนี่ยครับในปัจจุบันเนี่ยเมื่อเทียบกับสัดส่วนของประชากรของประเทศไทยจะพบว่าอะไรครับ เราเป็นสังคมของผู้สูงอายุซึ่งเร็วกว่าที่คาดในขณะที่คนเกิดใหม่ก็น้อย นึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นช่องว่างแกปมันห่างเหลือกลุ่มคนตรงนี้ซึ่งเป็นกำลังสำคัญแต่ว่ามีจำนวนน้อยเนื่องจากว่าเขามีจำนวนที่เกิดขึ้นมาน้อยเมื่อเทียบกับตอนนี้กลุ่มคนระดับ Gen X กำลังเข้าสู่ความเป็นอะไรครับผู้สูงวัยนะฮะ เห็นตัวเลขแล้วน่าตกใจเหมือนกันนะฮะกลายเป็นว่ากลุ่มคน Generation Y หรือ Millennium ตอนนี้เป็นกลุ่มคนที่ต้องเข้ารับรักษาการจิตเวช เป็นกลุ่มใหญ่สุดครับนะฮะ ปัญหาคืออะไรทราบไหม เป็นเพราะว่าช่วงชีวิตมีความเสี่ยงต่อปัญหาสุขภาพจิตมากที่สุดเลย เพราะเป็นกลุ่มคนที่อยู่ในช่วงการวางแผนชีวิตอย่างจริงจังนะฮะ เป็นกลุ่มคนที่เขาเรียกว่ามีทั้งอะไรนะอุดมการณ์ในการทำงานอุดมการณ์ในการจะก้าวสู่การเลือกชีวิตของตัวเองหลังจากที่จบจากมหาวิทยาลัยมานะครับแล้วเป็นกลุ่มคนที่พร้อมที่อยากจะมีครอบครัวด้วยแม้ว่าจะมีครอบครัวแล้วไม่อยากมีลูกอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยนะฮะรวมถึงบางคนก็มีครอบครัวและอยากมีลูกด้วยนะฮะรวมถึงมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตค่อนข้างมากเขาบอกไงว่าช่วง ยี่สิบห้า ปีเบญจเพสใช่ไหมฮะมันจะมาหลากหลายเรื่องมากทั้งเรื่องที่จับต้องได้ก็เรื่องที่จับต้องไม่ได้นะครับรวมถึงสิ่งแวดล้อมในปัจจุบันอันนี้ชัดครับสิ่งแวดล้อมในยุคนี้สำหรับคนที่มีอายุ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ ปีและไปเทียบกับคนอย่างสมัยรุ่นผมก็ได้ถอยไปเมื่อ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ ปีที่แล้วสิ่งแวดล้อมในเมื่อ ยี่สิบห้า ปีกับ สี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยครับมันคนละเรื่องกับตอนนี้เลยถูกไหมฮะหนึ่งโลกไม่ได้ร้อนเหมือนอย่างทุกวันนี้สองความเครียดไม่ได้เครียดง่ายจนถึงทุกวันนี้สามนะฮะไม่ว่าจะหัวร้อนหัวชาหัวหัวแข็งก็ไม่ได้รุนแรงเหมือนกับในสมัยก่อนถูกไหมครับดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับจึงกลายเป็นเรื่องที่น่ากังวลถึงถามท่านผู้ชมนะครับว่า ท่านผู้ชมคิดว่า จริงหรือไม่จริง ที่กลุ่มคน Gen Y ในประเทศไทยตอนนี้เป็นกลุ่มคนที่จะต้องเข้ารับเข้ารับรักษาโรคจิตเวชจริงหรือไม่จริงถามท่านผู้ชมนะครับจากข้อมูลตรงนี้บอกว่ากลุ่มคนกลุ่มใหญ่ที่สุดที่ต้องเข้ารับรักษาโรคจิตเวชตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ ปีก็คือ Generation Y ถามท่านผู้ชมครับว่าจริงหรือไม่จริงส่งครับแต่ใครคิดว่าจริงก็พิมพ์จริงนะใครคิดว่าไม่จริงก็พิมพ์ไม่จริงเข้ามานะครับทีนี้ข้อมูลมันน่าสนใจต่อไปคือนี้คือข้อมูลผู้ป่วยจิตเวชที่เข้ารับรักษาในโรงพยาบาล เฉพาะทางด้านจิตเวชที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ยนะฮะตั้งแต่สิงหาคมถึงพฤศจิกายน หกสิบหก สิงหานะ สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาสี่เดือนเนี่ยมีผู้ป่วยเข้ามารักษากว่า หนึ่งพัน ราย และประเภทของโรคจิตเวชแบ่งออกได้ห้าโรคด้วยกันเรียงตามลำดับปรากฏว่า ก็เหลือเชื่อเหมือนกันครับอันดับหนึ่งที่คนไทยเป็นมากที่สุดสำหรับโรคจิตเวชในกลุ่มที่เป็น Generation Y นะฮะคือโรคซึมเศร้า อันดับที่สองคือโรควิตกกังวล อันดับที่สามคือ มีความเครียดสูงจนต้องปรึกษากับจิตแพทย์หรือนักจิตวิทยา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัวสามีคู่ครองการทำงาน อันดับที่สี่คือโรคแพนิค ตื่นตูมตื่นตกใจยังไม่มีสาเหตุและอันดับที่ห้าคือไบโพล่าหรืออารมณ์สองขั้วสุดขั้วนี่เป็นต้นนี่คือห้าโรคประเภทจิตเวชนะครับที่คนไทยเป็นมากที่สุดในขณะนี้ซึ่งอันดับหนึ่งคือโรคซึมเศร้านะฮะทีนี้ที่น่าสนใจต่อไปคืออย่างนี้ครับถามว่ามันเป็นแค่เฉพาะประเทศไทยไหมนะคุณหมอท่านนี้บอกว่าไม่ใช่ทั่วโลกเป็นเหมือนกัน เราจะพบว่าคนรุ่นใหม่ๆทั่วโลกในต่างประเทศตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงที่กำลังกลายเป็นกลุ่มขนาดใหญ่ที่มีปัญหาทางด้านของจิตเวช นะครับ พอมันมีปัญหาอย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็กลายเป็นว่าแล้วอาการในที่น่าสังเกตทุกคนรอบข้างจะได้สังเกตอย่างเช่นเนี่ยนะครับหูแว่วเห็นภาพหลอนโรคทางอารมณ์ซึมเศร้าวิตกกังวลแพนิคหรือการปรับตัวผิดปกติ จริงๆหลายคนอาจจะค้านข้อมูลนี้ก็ได้ครับว่าพอเราดูจากอาการใช่ไหมเช่นหูแว่วภาพหลอนบางคนอาจจะบอกเอ้า อาจจะมีการติดยาเกิดขึ้นไหมเล่นยาไหมนะครับ up and down ยาหรือเปล่าอะไรต่างๆเป็นต้นข้อมูลนี้ไม่ได้เปิดเผยเชิงลึกขนาดนั้นเพียงแต่บอกว่ากลุ่มคนช่วงไหนประเภทโรคจิตเวชใดนะฮะที่ตอนนี้คนไทยเป็นสาเหตุก็มาจากเรื่องของปัญหาสิ่งแวดล้อมการครอบครัวและความเครียดอะไรต่างๆเชื่อว่าจุดนี้ข้อมูลที่เปิดเผยตรงนี้เนี่ยนะครับไม่ได้รวมถึงสาเหตุที่ผิดปกติเนื่องจากว่ามีการใช้ยานะฮะดังนั้นแล้วสิ่งที่ผมเอาเรื่องนี้เข้ามาคุยตรงนี้เพราะอะไรทราบไหมครับ โดยเฉพาะเป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่ในสังคมไทยในเศรษฐกิจไทยที่เรากำลังให้ความหวังและฝากความหวังกับอนาคตของประเทศว่าเขาจะต้องผลักดันเศรษฐกิจต่อไปในมุมใหม่สมัยใหม่ความคิดใหม่วิธีการใหม่โลกเปลี่ยนแปลงใหม่นวัตกรรมใหม่เทคโนโลยีสมัยใหม่ซึ่งอยู่กับคนรุ่นใหม่ทั้งนั้นโดยเฉพาะเป็นกลุ่ม Generation Y แต่พอเราต้องมาเจอกับสิ่งที่บอกว่าข้อมูลล่าสุดคือกลุ่มคนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มคนที่ต้องเข้ารับการรักษาโรคจิตเวชมากที่สุดเมื่อเทียบกับทุก Generation ก็กลายเป็นเรื่องที่น่ากังวลครับนะฮะเพราะเราอยากจะให้นะฮะเศรษฐกิจไทยขับเคลื่อนต่อไปได้โดยกลุ่มคนทรัพยากรบุคคลที่มีความสมบูรณ์นะครับแล้วก็ พร้อมทั้งทางด้านจิตใจแล้วก็การใช้ชีวิตต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเพราะเป็นเรื่องสำคัญกันนะครับ